My echo. My life is a party, my home is the club. I party like a rock star, dance until I drop. My life is a party.
โอเคนะคะทุกคนก็อยู่ช่องAuM seR กันด้วยนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาสุ่มลักกี้รอยัลใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูเลยนี่อันนี้นะคะท่านผู้ชม สวยเหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวเราสุ่มไปเลย10ใบเลยนะคะทุกคน เราจะไม่รีบนะ วิโอ้กันนึกว่าได้ โคตรเกลือเลยท่านผู้ชมดูดิโคตรเกลือ เดี๋ยวเราขอรับอันนี้แป๊บนึง สุ่มไป ไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหตกใจหมดลง อีกสุ่มไปเองนะคะท่านผู้ชม สุ่มไปอีก10นะคะ เราค่อยๆสุ่มสุ่มสุ่มไปเลย เรามีเยอะเงินเราก็ยังมีอยู่นะคะ พออยู่ ก็สุ่มไปอีก ยังไม่เต็มเลยมีอะไรบ้างเนี่ย ไปก็สุ่มอีกครั้งนึงกดแปนสุ่มไป ไม่ได้ เราก็สุ่มไปอีกโอ้จะหมดแล้ว ไม่ได้ละ เอ้าตกใจหมดตกใจหมดเลยท่านผู้ชมโอ้โหมาอีกนี่อีกกี่ใบเนี่ยละ3ใบนะคะท่านผู้ชมก็สุ่มไป สุ่มไปวิก็จะมี10ได้นะคะท่านผู้ชมดูดิ สุ่มมันต้องมาละสุ่มมันต้องมาละ วิ สุ่มมันต้องมาแล้วโอ้ มาเข้าสุดท้ายแล้วพอเลยนะคะท่านผู้ชมเข้าสุดท้าย โอ้ไม่ได้ โอ้ไม่ได้อะไรเลยมาเข้าสุดท้ายจริงๆ ไม่ได้อะไร โอ้โห ไม่ได้ เงินเหลือเท่าไหร่นะโอ้สุ่มไปอ่ะไม่เข้าสุดท้ายไม่ได้เลยโอ้โหได้โคตรยากท่านผู้ชม สุ่มไปอีกวิ่งเงินจะไม่มีแล้ว เอ้าเงินหมดท่านผู้ชมดูดิ เอ้า จบละ จบละสุ่มไป สุ่มไปอีก สุ่มไปใจมันให้มันได้เลย ว่าทำไมมันได้ยากจังอ่ะ โอ้ไม่ได้ละไม่ได้ สุ่มไปรัวๆเอ้าไม่ได้ โคตรเกลือท่านผู้ชมดูดิ ต้องเอาเท่าไหร่ถึงจะได้โอ้โคตรเกลือสุ่มไปเรื่อยๆเลย ไม่ได้ ครั้งสุดท้าย จบแล้วจบแล้วท่านผู้ชม แต่โคตรยากเลย มีแต่ของเกลือๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวก็มาซูมไอ้นี้ นิดนึงนะคะท่านผู้ชมนี้ มี2ใบใส่ฟรีนะคะท่านผู้ชม สุ่มไป อู้ได้นี่ครับพออยู่ ดูกันมีอะไรบ้าง สุ่มไปอีกครั้งหนึ่ง ทำไมอันนี้มันได้ยากจังท่านผู้ชมดูดี ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนเชิญเล่นเดี๋ยวเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาสุ่มใหม่นะคะท่านผู้ชม